สวัสดีครับ Noy style channel นะครับ วันนี้จะมาซ่อม ไฟคาดหัวนะครับ ไฟฉายคาดหัวนะครับ อาการก็จะประมาณ เปิดแล้วไม่ติดนะครับ อาการเปิดแล้วจะไม่ติดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดแล้วไม่มีไฟนะครับ ของความจริงไฟฉายประเภทนี้ของที่เราซื้อมาใหม่ๆ อาจจะใช้ได้แค่เดือน2เดือนนะครับ แบตเขาก็จะเสื่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามันแบตเสื่อมจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าจะหมุนถ้าจะแกะมันจะมี น็อตจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้ง4ด้านเลยนะครับ บางคนหาไม่เจอนะครับบอกมันแกะไม่ได้ไม่ใช่นะครับ เนี่ยน็อตเขาจะซ่อนอยู่ทั้ง4มุม เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะครับ ส่วนอาการไม่ติดนี้ก็เช็คได้หลายอย่างนะครับแบตเสื่อมหรือว่า สายขาดก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าอาการมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ แกะออกมา ทีละข้างก่อนนะครับ น็อตตัวเล็กนะครับแกะยากนิดนึง ตรงนี้ก็ต้องเหลือไว้นะครับ เวลาคาดหัวจะได้ไม่เก็บนะครับ เป็นแผ่น เรียกแผ่นโฟมนะครับ เดี๋ยวหมุนออกมาก่อนนะครับ ก็เหลือน็อตติดไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ เวลายกจะได้ยกออกมาได้ โอเคมาดูข้างในกันนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ หลักการซ่อมครั้งแรกนะครับถ้ามี มิเตอร์แบบนี้นะครับ ก็ตั้งค่าวัดได้เลยนะครับ ใน ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ DC ตัวนี้น่าจะประมาณ 3.7 โวลต์นะครับสำหรับแบต 18650 แล้วก็ตั้งไว้ประมาณ10 โวลต์นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นด้านบวกนะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นด้านบวก ส่วนด้านเรียบๆจะเป็นด้านลบนะครับ จะเป็นสายสีดำ สายสีแดงจะเป็นด้านบวก ถ้าแกะเดี๋ยวต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ ทำเครื่องหมายไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดไฟดูนะครับ นี่ก็ตั้งไว้แล้วนะครับ DC 10 โวลต์ มาดูว่าจะมีไฟหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีไฟเนี่ยก็แสดงว่าเป็นอาการอื่นนะครับ ดูที่สาย แต่ถ้าไม่มีไฟก็ เล็งไว้เลยครับ น่าจะเป็นที่แบตก้อนนี้นะครับ เสื่อม เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ วัดให้ดูอย่างนี้นะครับ ดูมิเตอร์ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าไฟไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบตใหม่ นะครับ ซื้อมาใหม่นะครับ ซื้อมาเพื่อจะมาเปลี่ยน เอามาลองวัดดูนะครับ เทียบกันเลยนะครับ อันนี้ด้านบวกนะครับ มิเตอร์ก็ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ด้านลบ มิเตอร์ขึ้นนะครับ มิเตอร์ขึ้นนะครับ แบตใหม่มีไฟนะครับ แต่แบตเก่าเนี่ย เสื่อมไปแล้วนะครับ ไม่มีไฟแล้วนะครับ ไม่ขยับนะครับ ก็แก้ไขง่ายๆครับ มีหัวแรงบัดกรีนะครับ ก็บัดกรีตรงนี้ออกเลยนะครับ เดี๋ยวรอหัวแรงร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับหัวแรงที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ก่อนจะใช้งานอีกครั้งแนะนำให้ขูดก่อนนะครับ ขูดให้เขาเป็นเงาๆนิดนึงนะครับ ขูดตะกั่วเก่าแล้วก็ ขี้เก่าๆออกก่อนนะครับ เนี่ยมันจะทำให้ติดง่ายนะครับ ทีนี้มาเปลี่ยนถอดแบตกันนะครับ ตัวนี้เหมือนเขาติดกาวมานะครับ แล้วก็แกะออกเลย ด้านนี้เหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยทั้งเก่าทั้งโทรมเลยนะครับ เขาซื้อมาขายนะครับ กว่าเขาจะขายได้ก็เป็นปีเหมือนกันนะครับ แบตก็เลยจะเสื่อม ตัวนี้เป็นที่รองถ่านนะครับ เก็บไว้ก่อน ก็จะปอกสายออกนะครับ ปอกสายไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ขูดสายออก เพื่อให้ตะกั่วดูด ได้ง่ายนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ตัดออกไปเลยก็ได้ครับ ไม่รู้สายจะถึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ่านใหม่ ก็โอเคนะครับ เมื่อปอกสายเสร็จขูดสายเรียบร้อยนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ เอาตะกั่วมาแต้มนะครับ แต้มตรงสายนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ให้เป็นก้อน ไว้นิดนึงยิ่งดีนะครับ ส่วนถ่านตัวนี้ ค่อนข้างติดยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อาจจะติดได้ไหม จะร้อนมือนิดนึงนะครับ โอ้ยยากยากยาก ติดยากนะครับ ถ้าติดยากก็ขูดออกนิดนึงนะครับ ขูดสารเคลือบของเขาออกนิดนึงนะครับ ใครมีกระดาษทรายก็ใช้กระดาษทรายได้นะครับ นี่นะครับ สายสั้นนะครับทำยากนิดนึง เดี๋ยวเพิ่มตะกั่วนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราขูดออกนะ มันก็จะติดง่ายนิดนึงนะครับ แค่นี้ก็ น่าจะอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเสริมเข้าไปอีกนิดนึง โอเค แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ แต้มนิดเดียว อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็ขูดเหมือนกันนะครับ ขูดให้สารกันลื่นของเขานะครับ ที่เขาฉาบไว้เนี่ยให้มันออกนะครับ ให้มันติดง่ายๆนะครับ นี่เป็นวิธีส่วนตัวของผมนะครับ มาลองดูว่าจะติดง่ายไหม โอเคครับ ติดง่ายนะครับ สายสั้นไปนิดนึงนะครับ อ้าว หลุดเฉยเลย เดี๋ยวลองแต้มใหม่นะครับ เดี๋ยวลองขูดเพิ่มอีกนะครับ ติดยากมากนะครับ เดี๋ยวเพิ่มตะกั่วนิดนึง ก็อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแต้มเยอะนะครับ แต้มเยอะมันก็ไม่ติดอยู่ดีนะครับ เอาพออยู่ก็พอนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูไฟกันนะครับ ติดนะครับ ก็พอเปลี่ยนฐานก็ติดเลยครับ ก็ไม่ต้องไปเช็คสายแล้วนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนแบตใหม่เขาก็ติดเลยใช้งานได้ปกตินะครับ สรุปก็คือแบตเสื่อมนะครับ ก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับทีนี้ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงสายคงไม่หลุดอีกนะครับ นี่โอเคครับ ก็เสร็จแค่นี้นะครับ เดี๋ยวประกอบคืนเลยนะครับ ก็ ของที่เขาเอามาขายนะครับ กว่าเขาจะขายได้หรือว่าก่อนกว่าโรงงานจะส่งมา กว่าเราจะไปรับกว่าจะกระจายสินค้าออกมาได้นะครับมันก็ อยู่นานนะครับ และแบตพวกนี้ก็ไม่ได้ชาร์จเลยนะครับ กว่าจะส่งถึงมือเกษตรกรอย่างเรานะครับ แบตที่เขาใส่มามันก็เสื่อมไปแล้วนะครับ พอเรามาใช้สักเดือน2เดือนเนี่ย มันก็จะเสื่อมเปิดไม่ติดแล้วนะครับ ส่วนอย่างอื่นเขาก็ใช้งานได้ปกติ เพื่อนๆคนไหนถ้ามีอาการแบบนี้ก็เดาไว้ก่อนนะครับว่า เป็นถ่านเสื่อมเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ แค่มีหัวแรง ตะกั่วนะครับ ไอ้ที่วัดไฟนี่ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ถ้ามีก็ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวลองประกอบคืนเลยนะครับ ลงไขควง แบตตามตลาดที่ผมไปซื้อมานะครับ ประมาณ 90 บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 60 ถึง 90 บาทนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนก้อนที่ผมใส่เนี่ยผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ บอกว่าเป็นของ Sony ลืมให้ดูเมื่อกี้ ก้อนหนึ่งก็เกือบ100เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตามร้านค้า ตามบ้านนอกเรานะครับ ก็น่าจะ100ขึ้นนะครับ อันนี้ใน Lazada ก็ถูกหน่อย ไม่รู้ว่าของจริงของปลอม แต่ก็ใช้ได้ก็โอเคนะครับ โอเค ปิดให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็กันน้ำเข้าหัวน็อตได้นะครับ อย่าดึงออกนะครับ โอเค ใช้งานปกติครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบ คลิป การซ่อมไฟคาดหัวไปแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Noy Style Channel ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ